เมื่อเราได้วางแผนการสรรหาคัดเลือกบุคลากรให้สอดคล้องกับแผนกลยุทธ์ขององค์การ พร้อมทั้งได้ทำการสรรหาและคัดเลือกบุคลากรแล้ว หน้าที่ของงานด้านการบริหารทรัพยากรมนุษย์ ยังต้องทำการประเมินผลด้วยว่า ผลลัพธ์ที่ได้นั้นเป็นไปตามความต้องการและมีความเหมาะสมหรือไม่ ซึ่งในการดำเนินการดังกล่าว ผู้บริหารต้องกำหนดตัวชี้วัดการคัดเลือกบุคลากรให้เป็นไปตามแผนกลยุทธ์ขององค์การ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัวชี้วัดการคัดเลือกบุคลากรกันนะคะ การกำหนดตัวชี้วัดการคัดเลือกบุคลากรสำหรับการจัดทำดัชนีวัดความสำเร็จของฝ่ายทรัพยากรมนุษย์ ในแต่ละองค์การต่างก็กำหนดรายละเอียดของตัวชี้วัดในการสรรหาและคัดเลือกที่แตกต่างกัน ตลอดจนการลำดับความสำคัญของตัวชี้วัดแต่ละตัวให้มีความสอดคล้องกับเป้าหมายและพันธกิจขององค์การ อย่างไรก็ดี องค์การก็ควรจะมีการจัดทำมาตรฐานดัชนีชี้วัดความสำเร็จของฝ่ายทรัพยากรมนุษย์ไว้ด้วยเหมือนกันค่ะ นอกจากการวัดประสิทธิภาพด้วยตัวชี้วัดในเรื่องความเร็วในการสรรหาและคัดเลือกบุคลากรแล้ว ยังมีการวัดคุณภาพของผู้สมัครที่ผ่านการคัดเลือกได้อีกด้วย โดยการวัดจากอัตราการผ่านการทดลองงาน เช่น องค์การอาจจะตั้ง KPI ไว้ที่ร้อยละ 80-85 ซึ่งหมายความว่ายอมรับความผิดพลาดได้ร้อยละ 15% เป็นต้น นี่ก็เป็น KPI อีกตัวหนึ่ง หรือการบรรจุตำแหน่งงานว่าง ผู้บริหารในองค์การควรจะพิจารณาจากบุคลากรภายในก่อน เพื่อเปิดโอกาสให้บุคลากรได้มีการเติบโตหรือมีความก้าวหน้าในอาชีพ สถานประกอบการจำนวนไม่น้อยได้มีการกำหนด KPI ในเรื่องดังกล่าวไว้ด้วย เช่น อาจจะกำหนดไว้ร้อยละ 60 หรือ 70 ของตำแหน่งงานว่าง ถ้าถูกบรรจุโดยบุคคลภายใน เพื่อเป็นการบังคับให้มีการปั้นหรือสร้างพนักงานภายในที่มีความเหมาะสมที่จะมาสืบทอดหรือทดแทนตำแหน่งงานว่าง โดยการวางแผนระบบสืบทอดตำแหน่ง และผู้ที่ผ่านการคัดเลือกจากภายใน ก็สามารถทำงานในตำแหน่งใหม่ได้ โดยอาจกำหนดไว้ที่ร้อยละ 90 ถึง 95 เพราะโอกาสในการผิดพลาดย่อมมีน้อยกว่าการเลือกบุคคลจากภายนอก ซึ่งจากตัวอย่างข้างต้นอาจจะกำหนดไว้ที่ร้อยละ 80 ถึง 85 นอกจากนั้น ยังอาจกำหนด KPI ว่าจะต้องหาผู้สมัครที่ผ่านการคัดเลือกให้ได้มาในอัตราส่วน 5 ต่อ 1 ของตำแหน่งงานว่าง เพื่อวัดประสิทธิภาพการสรรหา หมายความว่าถ้าตำแหน่งงานว่าง 1 ตำแหน่ง จะต้องหาผู้สมัครให้ได้ 10-15 คน เพื่อที่จะได้คัดเลือกให้เหลือ 5 คน และจาก 5 คนนี้ก็จะทำการคัดผู้สมัครที่มีความเหมาะสมกับตำแหน่งงานที่สุด เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น จากข้อมูลที่กล่าวมาข้างต้น เราจะเห็นว่าเป็นการพูดถึง KPI ในการสรรหาและคัดเลือก เรามาดูตัวอย่าง KPI กันค่ะ ตำแหน่งงานว่างถูกบรรจุโดยบุคคลภายใน 60-70% บุคคลภายในที่ได้รับการคัดเลือกและสามารถปฏิบัติงานได้ 90-95% ระยะเวลาที่ใช้ในการบรรจุตำแหน่งงานว่าง 45-60 วัน อัตราส่วนผู้ที่มาสมัครและผ่านการคัดเลือกแล้ว ต่อตำแหน่งงานว่าง 5 ต่อ 1 คน ผู้สมัครที่ได้รับการคัดเลือกจากภายนอกผ่านการทดลองงานและสามารถทำงานได้ 80-85% การนำบุคคลภายนอกเข้ามาร่วมงานกับองค์การ เป็นเรื่องที่จำเป็นและบางครั้งนำเข้ามาเสริม เนื่องจากบุคคลภายในไม่มีคุณสมบัติเพียงพอ เพราะการคัดเลือกที่ผ่านมาใช้เกณฑ์การคัดเลือกค่อนข้างต่ำ หรือไม่พิถีพิถันในการหาคนเก่ง การสรรหาและคัดเลือกเป็นงานที่ท้าทายความรู้ความสามารถ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้ามีการกำหนด KPI ยิ่งทำให้งานนี้มีความท้าทายมากยิ่งขึ้น การกำหนด KPI จำเป็นต้องยึดหลักความเป็นไปได้ เช่น ไม่สูงจนเกินไป หรือไม่ต่ำจนเกินไป และเมื่อได้กำหนด KPI ไว้แล้ว ครั้งต่อไปก็ต้องเปลี่ยน KPI ให้ดีขึ้นเรื่อยๆ เช่น จำนวนวันที่ใช้ในการสรรหา อาจลดจำนวนวันลงก็ได้ หรือขั้นตอนที่มันซับซ้อนก็ปรับให้มันมีความง่าย หรือคล่องแคล่วกว่าเดิม หรือพูดง่ายๆก็คือ ควรปรับปรุงตัวชี้วัดในการสรรหาคัดเลือกอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ได้คนที่เหมาะสมกับลักษณะงานขององค์การมากที่สุดค่ะ
เวลาที่เราบอกว่าในอนาคตนะคะหรือว่าทักษะที่จำเป็นนะคะหรือเทรนด์ต่างๆที่เราจะเลือกบุคลากรเข้ามาทำงานเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วหลายๆองค์กรเขาจะมีการทำ research เอาไว้นะคะว่าทักษะที่จำเป็นในยุค ยุคศตวรรษที่ 20 จะต้องมีอะไรบ้างที่เราดูที่เราได้ศึกษากันทั่วไปนะคะแต่จริงๆแล้วหลักๆเลยเนี่ยค่ะสิ่งหนึ่งที่เราต้องยอมรับว่าในยุคปัจจุบันนี้คือเป็นเรื่องของเทคโนโลยีนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของความว่องไวความข้อมูลต่างๆที่เราใช้นะคะแนวโน้มต่อไปในอนาคตเนี่ยค่ะเวลาที่บุคลากรจะเข้ามาทำงานทักษะแรกที่อาจารย์จะบอกเลยก็คือเป็นในเรื่องของการสื่อสารนะคะเนื่องจากว่าเรามีข้อมูลเยอะมากนะคะในปัจจุบันแล้วก็ข้อมูลมันรวดเร็วมากฉะนั้นทักษะการสื่อสารเนี่ยค่ะเขาจะดูเลยว่า คนในปัจจุบันนี้เวลาที่เขามีข้อมูลมา คุณสามารถทำหรือว่า capture ข้อมูลหลักๆได้ไหมคุณสามารถสื่อสารให้คนเข้าใจได้ไหมนะคะหรือว่าคุณสามารถอยู่ร่วมกับเพื่อนเพื่อนร่วมงานได้ไหมนะคะจริงๆแล้วหลายๆครั้งเนี่ยค่ะ การมี connection เป็นสิ่งสำคัญฉะนั้นทักษะสื่อสารเนี่ยเขาจะมาเลยเป็นอันดับที่1นะคะดูว่าเราสามารถมีปฏิสัมพันธ์หรือมีประสิทธิภาพยังไงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ presentation หรือเป็นในเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะคะทักษะที่2ที่จริงๆแล้วแนวโน้มที่กำลังมาคือเป็นเรื่องของภาษา จะเห็นได้ว่า หลายๆคนเนี่ยค่ะอาจารย์ฝากไว้เลยสำหรับคนที่จะไปทำงานหรือว่าย้ายที่ทำงานก็ดี ทักษะภาษาสำคัญ ภาษาเนี่ยอาจจะเป็นไม่ใช่ว่าเป็นแค่เฉพาะภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะยิ่งใครได้หลายภาษาก็จะยิ่ง มีความได้เปรียบนะคะเนื่องจากว่า ในยุคปัจจุบันก็จะมีการติดต่อสื่อสารกันฉะนั้นทักษะภาษาเป็นอีกทักษะหนึ่งที่กำลังมานะคะที่เขาจะต้องมีการฝึกและให้มี ทักษะที่ดีนะคะอันที่3ค่ะเป็นในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ หลายๆ ครั้งหลายๆองค์กรชอบพูดถึงในเรื่องของนวัตกรรมนะคะแต่จริงๆแล้วจุดหลักๆเลยของเขาเนี่ยค่ะคือเขาต้องการไอเดียต้องการไอเดียที่ดีต้องการความคิดสร้างสรรค์ฉะนั้นคนทำงานในปัจจุบันเนี่ยค่ะถ้าเวลาที่คุณเข้าไป interview หรือว่าคุณเข้าไปให้ทำการสัมภาษณ์เขาจะดูไอเดียเราค่ะว่าเอ๊ะ รูปแบบเดิมๆแบบเนี้ยถ้าเราขอไอเดียเราสามารถทำอะไรได้บ้างส่วนใหญ่ตอนนี้ค่ะที่อาจารย์เองมีเพื่อนในวงการแล้วก็ได้คุยกันเอง ทางด้านเซลล์นะคะเขาจะใช้มากเลยหรือทางด้าน interior ต่างๆเขาจะใช้มากเลยว่าโอเคให้ดูกล่องกล่องหนึ่งคุณคิดว่ากล่องกล่องนี้ทำอะไรได้บ้างก็จะได้หลากหลายไอเดียเลยค่ะฉะนั้นคนทำงานหรือว่าแนวโน้มในปัจจุบันเนี่ยพยายามค่ะพยายามฝึกตัวเองในเรื่องของเทคโนโลยีพยายามฝึกตัวเองในเรื่องของแคปชั่นในเรื่องของข้อมูลต่างๆนะคะพยายามฝึกตัวเองในเรื่องของภาษานะคะแล้วก็เป็นในเรื่องของทักษะของการสื่อสารการอยู่ร่วมกันนะคะซึ่งตรงนี้สำคัญมากสำหรับในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะ